สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำเมื่อวานนี้กันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้หวือหวามากนักนะคะ มีการ วิ่งชนแนวรับแนวต้านระหว่างวันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการวิ่งอยู่ระหว่างบริเวณ 1,884 เหรียญนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยอยู่บริเวณ 1,863 เหรียญนะคะซึ่งในช่วงค่ำนะคะที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็ราคาทองคำก็มีการย่อลงมาเทสแนวรับนะคะแล้วก็พอมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในส่วนของการประกาศตัวเลขการก่อสร้างบ้านนะคะซึ่งออกมาดีกว่านะคะครั้งก่อนแล้วก็กว่าคาดการณ์เนี่ยก็ทำให้ราคาเนี่ยมีการย่อลงมานะคะ เทสบริเวณแนวรับแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะคะก็ถือได้ว่ายังคงวิ่งในกรอบนั่นเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้ปัจจัยใหม่ๆนะคะยังคงไม่มีก็ยังคงมีการค้านกันอยู่นะคะในส่วนของตัววัคซีนนะคะที่ประกาศออกมา2ตัวแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันในสหรัฐนะคะแต่ยังไงก็ตามเมื่อวานนี้นะคะดาวโจนส์เนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์นะคะได้มีการปิดตัวนะคะปิดลบไปกว่า300จุดนะคะเนื่องจากว่านักลงทุนนะคะค่อนข้างที่จะกังวลในส่วนของ ตัวเลขนะคะที่ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในส่วนของรัฐนิวยอร์กนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของผู้ว่าการรัฐนะคะได้มีการออกมาประกาศนะคะให้โรงเรียนของรัฐนะคะของรัฐบาลนะคะมีการปิดการเรียนการสอนแล้วก็เป็นการเปิดการเรียนทางไกลแทนนะคะเนื่องจากว่า ในรัฐนิวยอร์กเนี่ยมีการพบผู้ป่วยนะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงสุดในสหรัฐอเมริกานะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการใหม่ที่ทางด้านของรัฐนิวยอร์กประกาศออกมาซึ่งจะบังคับใช้ในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็มีนักวิเคราะห์นะคะจากทางด้านของ Investment Council นะคะ ออกมานะคะ ว่า ออกมาประกาศนะคะแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าการที่มีการประกาศปิดโรงเรียนปิดการเรียนการสอนเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยเชื้อตัวไวรัสโควิด -19 มีการระบาดหนักแค่ไหนนะคะถึงแม้ว่าจะมีการประกาศนะคะวัคซีนออกมาถึง2ตัวแล้วที่มีประสิทธิภาพสูงถึง 94% นะคะแต่ยังไงก็ตามตอนนี้นะคะนักลงทุนเริ่มมองเริ่มมีคำถามแล้วค่ะว่า วัคซีนจะสามารถแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ในช่วงไหนเมื่อไหร่ทัน ก่อนสิ้นปีหรือไม่เพราะว่าการทดลองเนี่ยยังอยู่ในเฟสที่3นะคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ทางด้านของนักวิเคราะห์นะคะได้ออกมาตั้งคำถามแล้วก็นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยคงต้องจับตารอดูตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าวัคซีนมีจริงแต่จะใช้ได้ตอนไหนนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามใหม่ที่เกิดขึ้นมาในส่วนของตัววัคซีนนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะราคาทองคำก็ยังไม่ได้ขยับมากนักเพราะว่าในส่วนของ ตัววัคซีนมีประกาศออกมานะคะแต่ตัวเลขเนี่ยก็ยังค้านกันอยู่สำหรับการระบาดของตัวโควิด -19 แล้วก็เมื่อวานนี้ในฝั่งของทางด้านคุณทรัมป์นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการประกาศผ่านทาง Twitter นะคะหรือมีการประกาศ Twitter นะคะว่าได้มีการปลดนะคะคุณคริสโตเฟอร์เคลฟนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยนะคะ ด้านข้อมูลการเลือกตั้งออนไลน์ออกนะคะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับคำฟ้องการเลือกตั้งว่ามีการโกงขึ้นนะคะอันนี้ก็คุณทรัมป์ก็เหมือนจะยังไม่ยอมแพ้นะคะแต่ยังไงก็ตามไม่ได้มีแค่การประกาศปลดตรงนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ย คุณทรัมป์นะคะ ได้โดนข้อเรียกร้องจากทางด้านของแพทย์แล้วก็พยาบาลนะคะก่อนที่หน้านี้เนี่ย ทางแพทย์และพยาบาลนะคะได้มีการออกมาเรียกร้องนะคะให้คุณทรัมป์เนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 นะคะแก่ทีมงานของทางด้านของคุณไบเดนที่มีการตั้งขึ้นมานะคะโดยที่ทางแพทย์พยาบาลนะคะก็บอกว่าการเปิดเผยข้อมูลหรือว่าการเปลี่ยนถ่ายข้อมูลไปอีกทีมนึงเนี่ยจะทำให้การรับมือนะคะเกี่ยวกับการตัวโควิด -19 ตรงนี้เนี่ยการเตรียมพร้อมในอุปกรณ์การหาข้อมูลต่างๆแล้วก็การจัดเตรียมสถานที่ต่างๆเนี่ย พร้อมที่จะ ให้บริการแก่ประชาชนนั่นเองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไบเดนได้มีการออกมาพูดนะคะว่าการที่คุณทรัมป์เนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนหรือว่าถ่ายโอนอำนาจเนี่ยตรงนี้จะทำให้มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับการถ่ายโอนอำนาจในส่วนของประธานาธิบดีที่มีการหลังจากการเลือกตั้งมานะคะอันนี้เราก็คงต้องรอดูว่าการถ่ายโอนอำนาจตรงนี้เนี่ยจะเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยหรือไม่นั่นเองนะคะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นในส่วนของข่าวนะคะที่มีออกมาในเมื่อวานนี้แต่ก็ยังถือว่ายังไม่ได้มีประเด็นใหม่ๆมากนักนะคะแล้วก็วันนี้นะคะในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะก็มีในช่วงเวลา 20:30 น.ค่ะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ 709K นะคะแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 710 ถือว่าตัวเลขไม่ได้ห่างมากนักนะคะแต่ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ยังเป็น 20:30 นอยู่นะคะเป็นดัชนีภาคการผลิตของรัฐฟิลาเดลเฟียนะคะซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ 22.3 นะคะ คาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 24.5 นะคะ ถ้าเกิดออกมาตามคาดเนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะ ขยับไปในช่วงเวลา 4 ทุ่มนะคะ เป็นการประกาศตัวเลข ยอดขายบ้านมือ2นะคะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 6.54 ค่ะ คาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะที่ 6.47 ค่ะ ถ้าเกิดออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่จะมีการประกาศในค่ำคืนนี้นะคะ ก็คงจับตารอดูว่าจะมีตัวเลขเซอร์ไพรส์หรือไม่นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานราคามีการสวิงในกรอบสั้นๆนะคะ กรอบก็ยังไม่ได้ทะลุไปในฝั่งไหนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามากระทบนะคะ วันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับตัวราคาทองคำบ้างคะ
ครับ เมื่อวานมันย่อลงมานะครับ นะก็เข้าใกล้แนวรับนะ หรือเป็นแนวรับของวันวานเนี่ยบริเวณ 1,870 ถึง 1,860 เหรียญเนี่ย นะครับเมื่อวานเนี่ย ตลาดมันก็รับข่าวนะฮะในเรื่องของการพัฒนาวัคซีน นะครับ ซึ่ง การ ที่บริษัทไฟเซอร์เนี่ยได้ออกมา รายงานของ ผลการ ทดสอบนะครับ ซึ่งก็ กดดันให้ราคาทองคำมันมีแรงขายลงมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ลงมาที่บริเวณแนวรับแล้วนะปัจจุบันเนี่ยมันยังราคายังคงนิ่งๆอยู่ใกล้ๆแนวรับของวันวานนะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าวันนี้มันจะดีดตัวขึ้นได้ไหม นะฮะ ถ้าดีดตัวขึ้นนะครับก็คงจะต้องรีบปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูจากกราฟรายวันนะฮะ daily นะฮะแล้วก็ ราย week นะครับกราฟราย week เนี่ย สัญญาณมันจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับซึ่ง รูปแบบมันเป็นลักษณะของการกลับตัวลงมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยแรงกดดันหรือแรงขายเนี่ยมันยังมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ดังนั้น หากมีการดีดตัวขึ้นหรือ rebound ขึ้นไปนะครับนักลงทุนที่เข้าซื้อวันวานนี้นะครับแนะนำให้ปิดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่า บริเวณ 1,890 1,900 เหรียญเนี่ยนะฮะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับสังเกตได้จากการ ที่ขึ้นไปทดสอบหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่า เป็นจุดที่ มี แรงขายสะสมที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บวกกับปัจจัยข่าวในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนเนี่ยมันก็ยังเป็นปัจจัยกดดันด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้การดีดตัวขึ้นเนี่ยมัน ทำได้ค่อนข้างยากนะครับซึ่งในช่วงนี้ตลาดมันอาจจะรับข่าวในส่วนของ วัคซีนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะถึงแม้ว่ามันจะมีข่าววัคซีนที่ มีผลการทดสอบที่ดีขึ้นเนี่ยนะแต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันก็ยังคง เพิ่มมากขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ มี ความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะหรือการใช้มาตรการ เข้มงวดเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ มันก็จะ เป็นผลบวก นะครับคือ มันก็จะส่งผลให้นักทุนหันเข้ามาถือในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะโดยเฉพาะทองคำเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย เชื่อมั่นว่าใน อนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยนะมันน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่มันร่วงลงเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการรับข่าววัคซีนมากกว่านะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคนะครับ นะฮะปัจจัยทางเทคนิคนะฮะ แนวต้านในช่วงวันเช้าวันนี้นะฮะมันจะอยู่แถวที่บริเวณ 1,886 นะครับไปจนถึง 1,900 เหรียญนะฮะคือพูดง่ายๆว่า นักลงทุนอาจจะต้องรอการ rebound ขึ้นมานะฮะก็ มีกำไรก็รีบ ตัดสถานะทำอะไรออกมาก่อนนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะครับเราขยับมาที่บริเวณ 1,865 ถึง 1,858 เหรียญนะครับอันนี้จะเป็นแนวรับนะครับแต่ว่ารอบนี้นะฮะ ให้ ทำการตัด stop loss นะครับหากราคามันหลุดต่ำกว่าระดับ 1,850 เหรียญลงไป นะครับ ถ้ามันหลุดต่ำกว่านี้นะครับสัญญาณทองคำมันจะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่า มันจะเกิดการทำนิวโลนะฮะแล้วก็มันจะ มีแรงขาย ซ้ำลงมานะครับซึ่ง ในกราฟราย day กับราย weekly เนี่ยนะฮะ มันเป็นสัญญาณที่เป็นลบอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันหลุดแนวรับสำคัญนะครับ ให้ทำการ stop loss 1,850 เหรียญนะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับมองลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ยนะฮะ มันยังเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับ 1,860 เหรียญได้นะครับก็ต้องรอลุ้นให้มัน rebound ขึ้นมาแล้วก็ค่อยตัดสถานะทำกำไรออกไปนะครับ นะก็คือจุดเปลี่ยนก็คือ 1,850 เหรียญนะถ้าต่ำกว่านี้มันจะมองลงนะครับแต่ถ้ามันยังทรงตัวได้โอกาสที่จะ rebound หรือดีดตัวขึ้นก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับ ในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับทองคำ 96.5 เนี่ย นะฮะ ดูจากภาพกราฟแล้วเนี่ยนะครับ2 วัน 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะราคามันเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างจะแคบมากๆเลยนะครับนะก็เห็นว่าการเคลื่อนตัวของทองคำเนี่ยมันก็จะขยับตัวออกแนวด้านข้างออกไปนะครับ สัญญาณของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันสลับขึ้นนะครับสลับขึ้นสลับลงกันอยู่นะครับนะ ทิศทางเนี่ยมันบอกไม่ค่อยชัดเจนนะครับมันก็จะเป็นแนวโน้มที่เป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างไปนะครับ ในขณะที่MACD นะครับ MACD เนี่ยมัน ก็เคลื่อนตัวใกล้ระดับเส้น zero line นะครับนะก็ยังไม่มี ทิศทางที่ชัดเจนมากนักนะครับแล้วก็ RSI ยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 50 สัญญาณยังค่อนข้างเป็นลบอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็มองว่าทองคำ 96.5 เนี่ย จะยังคงเป็นในรูปแบบลักษณะที่เป็น sideway นะครับ นะ โดยกรอบแนว ต้านของทองคำ 96.5 เนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,100 บาทนะครับ ไปจนถึง 27,300 บาทนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,810 บาทไปจนถึง 26,710 บาทนะครับนะก็ คงจะต้องหาจังหวะนะครับถ้ามันมีบาวขึ้นไปก็อาจจะต้อง ปิดสถานะทำอะไรออกมาก่อนนะครับนะหรือ ถ้าเป็นไปได้นะครับนะ วันนี้นะครับวันนี้ถ้า เนื่องจากทิศทางมันยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักเนี่ยอาจจะชะลอการลงทุนออกไปก่อนก็ได้นะครับแต่สำหรับนักลงทุนท่านใดที่เข้าซื้อในช่วงวันวานที่มันมีการปรับตัวลงมาที่แนวรับของวันวานเนี่ยวันนี้แนะนำรอ rebound ขึ้นไปตามสถานะทำอะไรออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้น เราจะต้องชะลอการลงทุนออกไปก่อนก็ได้นะครับ รอดูความชัดเจน แล้วก็ดูทิศทางอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณกันให้เป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่วันนี้อาจารย์มองว่า หากราคามีการ rebound ขึ้นไป test แถวใกล้ๆบริเวณแนวต้านเนี่ยนักลงทุนท่านใดที่มีการซื้อมานะคะในช่วงของเมื่อคืนหรือเมื่อวานนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีการขึ้นไป test บริเวณแนวต้านแล้วไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะคะก็คือแนวต้านบริเวณ 1,886 เหรียญถึงบริเวณ 1,890 เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าจุดนี้เนี่ยไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็แนะนำนะคะให้นักลงทุนมีการตัดขายทำกำไรออกไปปิดสถานะออกไปนะคะเนื่องจากว่ามองว่าถ้าไม่สามารถทะลุไปได้เนี่ยอาจจะเจอแรงเทขายอีกระลอกนะคะโดยมองว่า อาจจะลงมา test บริเวณแนวรับนะคะที่ 1,865 เหรียญถึง 60 เหรียญนะคะก็คงต้องรอดู การลงทุนในรอบนี้ด้วยเพราะว่า ทิศทางนะคะยังไม่แน่ชัดนะคะก็คงต้องรอดูสัญญาณจากอาจารย์อีกรอบนึงก่อนนะคะแล้วก็ถ้าหากนักลงทุนท่านใดที่มีการ ลงทุนไว้นะคะตอนนี้ก็คงต้องมีจุด stop loss ด้วยนะคะโดยที่ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,850 เหรียญเพราะว่ามองว่าถ้าเกิดว่ากราฟมีการหลุดจุดนี้ลงไปแล้วไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้เนี่ยอาจจะโดนแรงเทขายแล้วก็มองลงไปอาจจะไปทำนิวโลได้นะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนในรอบนี้เนี่ยนักลงทุนคงต้องมีจุด stop loss ด้วยเพื่อป้องกันความเสียหายของพอร์ตในการลงทุนนะคะยังไงก็ตามนะคะนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ